<coughs> ให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะเด้อสิบคนเลยค่ะที่มากดไลค์ให้เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอืมมีทุเรียนก็เอามากินเด้อฝากมาให้กินนำเด้อค่ะ <laughs> ฝากมาให้ยายไปกินนำเนี่ยค่ะ ทุเรียนก็ได้ทางนี้มันบ่มีเนาะค่ะเนาะจ้ะยี่สิบเจ็ดคนล้านคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะมาค่ะมาลวกดอกแคนำกันเนี่ยค่ะมาลวกซอยเนี่ยค่ะเห็นบ่เนี่ยดอกแคค่ะดอกแค เอาเกสรมันออกค่ะนี่เห็นบ่ค่ะงามงามพุ่นนะคะดอกสวยงามเลยค่ะพุ่นหล่น กองจึ้มกึ่มพะนะพ่อใหญ่ว่าข้าวอากลากเต็มดินอยู่เป็นตาไปเก็บซะเนาะว่า ข้าวอากลากเต็มดินอยู่เก็บเซาะเก็บไป ไอ้กับเพิ่นล่ะค่ะคนอื่นเพิ่นก็ไปเก็บคือกันเนาะค่ะเนาะเออญาติกันเก็บเนาะค่ะเนาะจ้ะ ญาติกันเก็บแย่งกันเก็บนั่นล่ะค่ะก็ แบ่งกันให้กันเก็บเนาะค่ะเนาะจ้ะก็ไปเก็บนำกันเนาะค่ะหลายคนอยู่พะนะสามคนพะนะดอกแคต้นเดียว ค่ะมันเป็นก้อนหมู่ไหมค่ะต้นนี้แหม มันเป็นมันอยู่กับน้ำมันเลยสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นก้อนหมู่ค่ะ เป็นหมู่ตันบ่ทันได้เป็นดอกค่ะเต็มทุ่งนาอยู่บ่ทันได้เป็นค่ะนี่แหละค่ะต้นนี้มันเป็นก้อนหมู่นะคะแต่พอมันสมบูรณ์ค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อยี่สิบเอ็ดล้านคนชมค่ะ สิบเอ็ดคนกดไลค์เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้ามาให้กำลังใจในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะกองเมื่อเริ่มนี่นี่มาลอกซอยเนี่ยค่ะบ่เบิดง่ายเด้อนี่บ่แล้วง่ายเด้อค่ะนี่บ่มาซอยใจปลายบ่แล้วง่ายเด้อค่ะนี่มาเด้อค่ะเพื่อนๆมาซอยนี่เด้อค่ะมาลอกแค่ซอยแน่ค่ะ มาลอกซอยเนี่ยค่ะกะสิลอกใส่บาตรนำแน่ให้พระได้ฉันนำเนาะค่ะเนาะจ้ะ ลอกใส่บาตรนำแน่เฮาก็จะต้มกินนำแน่เนาะค่ะเนาะจ้ะ เอาไปหลายทางเนาะค่ะเนาะ ต้มแล้วก็สิเอาไปให้ลูกสาวนำแน่เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณนะคะยี่สิบคนชมค่ะยี่สิบ ยี่สิบล้านคนชมนะคะมาค่ะมาลอกซอยนี่เห็นบ่นี่ค่ะ บ่แล้วง่ายบอกไงเบอร์ลืมด้วย มาค่ะมายี่สิบคนชมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะมาให้กำลังใจนะคะมาค่ะมามาลอกดอกแก้ซอยนะคะนี่ค่ะเกสรมันเนาะค่ะเนาะจ้ะ ที่เหลือก็สิมีแต่ดอกมันนี่แหละค่ะนี่นี่แต่ดอกค่ะเอาดอกมันนี่แหละค่ะไปลวกเนาะค่ะเนาะไปต้มเปื่อยๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่ต้มเปื่อยๆจักหน่อยมันสิบ่ขมค่ะแซ่บค่ะแซ่บอืม บ่ได้ขมเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาเกสรบ่เอาออกมันบ่ค่ะนี่ถ้าเฮาบ่เอาออก ลวกไปนำค่ะก็สิกินไปนำมันก็สิขมเนาะค่ะเนาะจะขมขมค่ะกินบ่ได้ดอกมันขมค่ะเกสรมัน อืม ลอกออกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตะเก่าตะก่อนเพิ่นพากินเนาะค่ะเนาะจ้ะพากิน ค่ะเห็นบ่ค่ะนี่ค่ะ จกเข้าทางในมันเนาะค่ะเนาะจ้ะ บีทางในมันค่ะบีเครื่องนี่นี่ค่ะเอาบีออกนี่ค่ะแยกไปจังซี่นะคะเนาะค่ะเอานิ้วมือบีไปนะคะให้มันสุดสุดการมันแล้วก็ค่ะนั่นค่ะแบะไปสุดๆแล้วค่ะ มาดึงออกแล้วค่ะเนาะจ้ะ ดึงออกนะ แบะไปสุดๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะการวิธีลอกเนาะค่ะเนาะจ้ะ วิธีดอกดอกแค่เนาะค่ะเนาะจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะรีดไปจังซี่นะคะเนาะจ้ะสุดแล้วนั่นค่ะเห็นบ่ ค่ะจังซี่ล่ะค่ะลอกดอกแค่ค่ะ นี่ลอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะจ้ะมาค่ะมาลอกซอยกันเนี่ยค่ะมายี่สิบห้าคนชมนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ค่ะ บ่แล้วง่ายดอกค่ะดอกแค่ยังหลายอยู่ค่ะสำหรับรายนี้ยายปากสิขอลาเพื่อนๆสำนีกันเด้อค่ะเด้อจ้ะ ไล่หน้าก็มาพ้อกันใหม่ค่ะมันบ่แล้วง่ายเนาะค่ะเนาะ อืมสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านเด้อค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจให้คำไปในมื้อนี้เนาะค่ะนะจ๊ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจะมาเป็นกำลังใจให้ก็ได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านทุกๆคนเด้อค่ะเด้อยายไปก็สิลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆทุกท่านทุกคนค่ะทุกๆช่องทุกๆเพื่อนน้องอ้ายพี่สู่คนสู่คนค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมดค่ะ ยายไผมักมวนเนาะค่ะเนาะจ้ะคำผายมักมวนก็สิขอลาเพื่อนๆลงไปก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ะ ไล่หน้าก็จะค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะหน้าก็บ่ทันล้างก็สิได้ลุกไปล้างหน้าก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะสำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อกดไลค์ให้สิบเอ็ดคนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไลฟ์ปากสิขอลาลงซะก่อนค่ะไลฟ์หน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบ๊ายบาย